สวัสดีครับนะพบกันในรายการพลังจิตสื่อกรรมวันนี้เรามานั่งคุยกันนะด้วยบารมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระอริยสาวก ให้สวดมนต์ทำสมาธิเป็นประจำแล้วจะดีกับชีวิตอย่างแน่นอนหลายๆคนก็ชอบตั้งคำถามไงว่า ไอ้สิ่งที่ผมพยายามบอกกล่าวคนทำรายการบอกกล่าวคนนี่คืออะไรพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพ บารมีพระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอริยสาวกทุกๆพระองค์ล้วนแล้วแต่มีอำนาจพุทโธปมาโนธัมโมปมาโนสังโฆปมาโน หากว่าจิตเราได้วนเวียนได้ข้องเกี่ยวได้ทำการสวดมนต์ได้ทำการภาวนาเป็นประจำย่อมพ้นจากเขตแห่งเขาเรียกความทุกข์โดยอัตโนมัติถามว่าเพราะอะไรหนึ่ง เกิดความเพลิดเพลินในฌาน ทรงสมาธิ นะและนึกถึงแต่คุณงามความดีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทำให้เป็นเหตุให้หลุดพ้นจากเขตนรกโดยอัตโนมัติอบายภูมิเนี่ย มีไว้สำหรับคนที่มีความทุกข์เศร้าหมองในจิตใจ ระลึกนึกถึงบาปเป็นประจำเนี่ยแหละนะบาปก็คือทำผิดเขาบอกว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกว่าบาปที่เราทำไว้เก่าๆอย่าไปคิดถึงมันจงคิดถึงความดีที่ทำไว้ณปัจจุบันนะถ้าหากว่าเราทำคุณงามความดีทำบุญไว้จงนึกถึงแต่บุญนะนึกถึงแต่กุศลนึกถึงแต่นิพพานเทวดาเทพพรหม อย่าไปนึกถึงอะไรที่มันทำให้จิตมัวหมองทำให้จิตยึดติดในโลกอันนี้เรื่องจริงนะหลายๆคนเป็นบ้าเป็นหลังก็เพราะยึดติดในโลกต้องเป็นนู้นเป็นสิ่งนู้นสิ่งนี้สิ่งนั้นแต่จริงๆมันเป็นไปไม่ได้ทั้งหมดเพราะอะไร เพราะว่าสิ่งใดที่พึงจะเป็นได้มันต้องอาศัยซึ่งบารมีบารมีก็คือการสร้างบุญสร้างบารมีแต่เดิมมา <coughs> นะ ถ้าไม่เคยมีบุญไม่เคยมีบารมีมันก็เป็นไม่ได้แต่ถ้ามีบุญมีบารมีก็เป็นไปได้เอาละเดี๋ยวจะสวดมนต์พระคาถาเงินล้านสัก10จบแล้วเรามานั่งคุยกันนะจริงๆผมก็บอกแล้วผมสวดทุกวันอ่ะวันละ180มั่ง120มั่งแล้วแต่นะแล้วแต่วันเวลาถ้ามันมีเวลาว่างผมก็สวดมาก มีเวลาน้อยก็สวดน้อยก็ต้องทำเป็น100จบขึ้นอ่ะอย่างต่ำ108นะอย่างมากๆก็ 200-300 ก็แล้วแต่นะมีเวลาว่างเท่าไหร่ก็ทำไปสมจิชามินาสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสเพยคาปรายันติ พรหมาจมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตภาวหติโพธามาอาอุนาโมพุทธายาเวรทโยเวริโคนายัง เวรหิงสาเวรทัสสีเวรทัสสาเวรทิโยพุทธสามานีมามาพุทธสัสวาหุมสมติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเรเรสมติชามินาสังสิโม พระมาจมหาเทวาสเพยคาปรายันติ พระมาจมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตภาวหาเตพธามาอาอุณโมพุทธายาเวรทโยเวริโคนายังเวรหิงสาเวรทัสสี เวรทัสสาเวรทิโยพุทธสามานีมามาพุทธสัสวาหุมสมติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเรเรสมติชามินาสังสิโม พระมาจมหาเทวาสเพยคาปรายันติพระมาจมหาเทวาอภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตภาวหเตโพธามาอาอุนาโมพุทธายาเวรทโยเวริโคนายัง เวรหิงสาเวรทัสสีเวรทัสสาเวรทิโยพุทธสามานีมามาพุทธสัสวาโหมสมติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเรเรสมติชามินาสังสิโม พระมาจมหาเทวาสเพยคาปรายันติ พระมาจมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตภาวหาเตโพธามาอาอุณโมพุทธายาเวรทโยเวรโคนายัง เวรหิงสาเวรทัสสีเวรทัสสาเวรทิโยพุทธสามานีมามาพุทธสัสวาหุมสมติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเรเรสมติชามินาสังสิโม พระมาจมหาเทวาสเพยคาปรายันติพระมาจมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตภาวหาเตโพธามาอาอุณโมพุทธายาเวรทโยเวรโคนายัง เวรหิงสาเวรทัสสีเวรทัสสาเวรทิโยพุทธสามานีมามาพุทธสัสวาหุมสมติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเรเร นะก็เหมือนกรรมอ่ะถ้าเราทำไว้ดีมันก็ไปดีแต่ถ้าเราทำไว้ไม่ดีมันก็ไปไม่ดีนี่คือยุคอภิญญาใหญ่ข้าวยากหมากแพง เงินทองหายากใครมีงานจงรักษางานไว้ให้ดีนะเงินทองต่อไปมันจะหายากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะเพราะฉะนั้นนะทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้มันเป็นอนิจจังอนิจจา หาได้มั่งไม่ได้มั่งเลี้ยงตัวเองได้มั่งไม่ได้มั่ง แต่การสวดมนต์นั้นจัดเป็นอภิญญาใหญ่อภิญญาใหญ่หมายถึงว่าผู้ที่ปฏิบัติเข้าถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระอริยสงฆ์หลวงพ่อปานหลวงพ่อฤาษีลิงดำหลวงตามาวัดถ้ำเมืองนะหลวงปู่ดูวัดสแกอย่างเงี้ย นะหรือหลวงปู่ต่างๆเนี่ยที่เรานับถือกันเนี่ยเรานึกถึงนะเรานึกถึงแล้วเราปฏิบัติสวดมนต์ภาวนาแผ่เมตตาเป็นประจำถามว่าจะได้อะไรกลับมาได้บุญได้บารมีแน่นอนเพราะอะไรเพราะว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยสอนให้เราอยู่ในคุณงามความดีและสอนให้เราอยู่ในศีลห้าปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิชาจราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอ่ะถ้าพูดตรงๆนะ <coughs> นะมุสาวาทาสุราเมรยมัชฌปมาณทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิหลายๆคนมองข้ามไงว่าศีลห้าขั้นพื้นฐานเนี่ยถ้าปฏิบัติไม่ได้มันถามว่าจริงๆมันต้องปฏิบัติให้ได้นะพยายามปฏิบัติเอาไว้อย่างน้อยให้อาราธนาไว้ทุกวันนะจิตคนเราเนี่ยมันพิเศษถ้าจิตมันได้ฝึกได้ฝนได้สวดมนต์ได้ภาวนาได้แผ่เมตตาบุญบารมีมาเต็มแน่นอนครับนะอย่างที่ผมบอกนะมีเวลาก็ไปหมั่นสวดมนต์หมั่นภาวนาเอาบารมีที่พระพุทธเจ้าไว้ให้เรานะพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอริยสาวกไว้ให้เนี่ยให้คืออะไรให้บทสวดมาแล้วเป็นสมบัตินะบทสวดเหล่านี้ช่วยให้เราพ้นจากอะไรเขาเรียกทุกภัย ทุกภัยจากการไม่มีเงินไม่มีทองได้แต่เราจะทำหรือเปล่าล่ะ หลายๆคนบอกผมขี้เกียจทำสวดแล้วสวดจบเดียวผมก็เข้าใจนะเพราะอะไรเพราะคุณขี้เกียจก็คือขี้เกียจคนไม่ทำก็คือไม่ทำเรื่องปกติแต่ถ้าคนที่ทำน่ะเขาบอกว่าพระพุทธเจ้านี่เป็นของดีนะใครเนี่ยหลงไปนับถือใครหลงไปกราบเนี่ยได้คุณงามความดีทั้งนั้นคุณงามความดีคืออะไรพ้นอบายภูมิอย่างแรกเลย มีจิตเป็นกุศลมีศีลห้าอันบริสุทธิ์ปฏิเสธการเกิดทุกชนิดทั้งสวดมนต์เจริญภาวนาแผ่เมตตาเป็นประจำทำให้เจ้ากรรมนายเวรเนี่ยเกิดความรักความเมตตาบางทีเจ้ากรรมนายเวรช่วยเองอะนะจริงๆเพราะอะไรรู้ไหมเพราะบางทีเนี่ย คนเราอะนะมันเกิดมาเนี่ยถามมีชั่วมีดีไหมมันมีหมดแหละทั้งชั่วทั้งดีแต่ถ้าคนเลือกทำดีมากกว่าทำชั่วยังไงยังไงบุญมันก็ต้องมากกว่าเพราะว่าบอกแล้วไงว่าบุญเนี่ยมันไม่ได้ทำแค่วาระเดียวมันทำหลายวาระมีเวลาก็สวดมนต์ได้มีเวลาก็นั่งสมาธิได้มีเวลาเจริญวิปัสสนากรรมฐานได้ นะถามว่าเพราะอะไรคุณงามความดีพุทธเจ้าเป็นพุทโธปมาโนธัมโมปมาโนสังโฆปมาโนไงมีเวลาก็สวดมนต์มีเวลาก็ภาวนามีเวลาก็แผ่เมตตาไงมีเวลาอะไรมีเวลาเจริญสมาธิเป็นพรหมวิหารสี่ไง นะไปทุกภพภูมิไปทั้งภพเทพพรหมเทวดาวิญญาณต่างๆเปรตสัตว์นรกอสุรกายถามว่าไปถึงไหมไปถึงหมด อย่างคนปรารถนาเป็นบรมโพธิสัตว์โพธิญาณอย่างเงี้ยปัจเจกโพธิ นะหรือว่าอนุสาวกต่างๆหรือสาวกภูมิต่างๆก็ถามว่า มีเวลาก็จงสวดมนต์มีเวลาก็จงภาวนามีเวลาจงแผ่เมตตานะสมจิชามินาสังสิโมพระมาจมหาเทวาสเพยคาปรายันติ พระมาจมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตภาวหเตโพธามาอาอุนาโมพุทธายาเวรเทโยเวริโคนายังเวรหิงสามเวรทัสสีเวรทัสสาเวรทิโยพุทธสามานีมามาพุทธสสวาหุมสมติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเรเรสมติชามินาสังสิโมพระมาจมหาเทวัมสเพยคาปรายันติ พระมาจมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตภาวหเตโพธามาอาอุนาโมพุทธายาเวรทโยเวริโคนายังเวรหิงสาเวรทัสสี เวรทัสสาเวรทิโยพุทธสามานีมามาพุทธสสวาหุมสมติชามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาเรเรสมติชามินาสังสิโม พระมาจมหาเทวาสเพยคาปรายันติพระมาจมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตภาวหเตโพธามาอาอุนาโมพุทธายาเวรทโยเวริโคนายัง เวรหิงสาเวรทัสสีเวรทัสสาเวรทิโยพุทธสัมมานีมามาพุทธสสวาหุมสมติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเรเรมีเวลาก็สวดมนต์มีเวลาก็เจริญสมาธิมีเวลาก็ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ บทสวดทุกบทสวดอ่ะพระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอริยสาวกอ่ะ ทิ้งไว้เป็นความดีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งนั้นคนสวดมนต์อ่ะย่อมไม่อดไม่อยากไม่ลำบากเทพพรหมเทวดาจะคอยตามช่วยเหลือเสมออ่ะไปแล้วนะครับนะ ติดต่อดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook ครับวชิระแก้วจินดาเบอร์โทร 0849266658 ID LINE AJTOP16 ตามนี้ครับ นะและอาจารย์โอได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับเบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID LINE โอสิริ15นะเพราะฉะนั้นหมั่นขยันสวดมนต์ภาวนานะครับในยุคนี้เป็นยุคที่ข้าวยากหมากแพงหาเงินลำบากไปแล้วนะครับนะสวัสดีครับ